วันนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยเนี่ยอายุเกิน หกสิบ ละ
อืม
แล้วอีกไม่นานนะคะ ก็จะเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไทย หมายความว่า หนึ่งในสามของคนไทยเนี่ยสูงวัยละ ในบริบทของประเทศเนี่ยก็คงมีความลำบากเหมือนกัน เพราะว่าเราจะเตรียมเรื่องสวัสดิการการดูแลผู้สูงวัยอย่างไร อายุเยอะมากับการดูแลที่ต้องมากขึ้น
อืม
เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะของผู้สูงวัยขณะนี้เนี่ยยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมนี่อาจจะเป็นที่ว่าการวางแผนทางการเงินเนี่ยยังไปไม่ถึงจุดที่ต้องการ
อ๋อ ครับ
ในยามที่เกษียณ
อืม
หรือบางคนยังไม่ได้เตรียมตัวเลยด้วยซ้ำ
ครับ หนึ่งในประเด็นสำคัญที่คนไทยคุยกันถึงเวลานี้นะครับก็คือเรื่องของสังคมสูงวัยครับก็มีความหมายว่ามีคนไทยสัดส่วนมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับที่มีอายุนั้นเกิน หกสิบ ปี ประเด็นคำถามก็คือว่าเอ๊ะแล้วหลังเกษียณเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเรื่องของรายได้เองเราอาจจะไม่ได้มีเหมือนเดิมครับดังนั้นเรื่องการสร้างหลักประกันชีวิตหลังจากการเกษียณเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างถ้าเรามองนะครับหลายประเทศจะเป็นแบบนี้ครับคือเป็นประเทศที่รวยแล้วเขาจึงแก่แต่บ้านเราแตกต่างกันครับบางคนเนี่ยแก่แล้วก็ยังไม่รวยแน่นอนแล้วหลังอายุ หกสิบ แล้วเนี่ยอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมาด้วยสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญมากครับก็คือเรื่องของการวางแผนทางการเงินและเรื่องของประกันครับและคุยกับเราในประเด็นนี้นะครับท่านรองผู้จัดการใหญ่อาวุโสประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มธุรกิจประกันธนาคารไทยพาณิชย์พี่ปอปรมาสิริมโนลมายพี่ปอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณวิทย์
พี่ปอผมถามก่อนเมื่อสักครู่เราบอกว่าต่างประเทศเขาเนี่ยรวยแล้วเขาจึงแก่แต่บ้านเราอาจจะไม่เหมือนกันคือแก่แล้วก็อาจจะไม่รวย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับอยากให้พี่ช่วยขยายเราฟังนิดครับว่าสถานการณ์ของทางการเงินของคนไทยเป็นยังไงบ้างครับพี่
อืม ค่ะ วันนี้นะคะ อย่างที่คุณวิทย์พูดนะคะประเทศไทยเนี่ยก็เข้าสู่สังคมสูงวัยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ
อืม อืม
ก่อนหน้านี้เราได้ยินสัญญาณเตือนกันมาตลอดนะคะ วันนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยเนี่ยอายุเกิน หกสิบ ละ
อืม
แล้วอีกไม่นานนะคะ ก็จะเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไทย หมายความว่า หนึ่งในสามของคนไทยเนี่ยสูงวัยละ
อืม
มีค่าใช้จ่ายตามมามากมายนะคะเนาะในการดูแลผู้สูงวัย แต่ประเทศไทยของเราเนี่ยดูจากภาวะเศรษฐกิจดูจากอะไรหลายอย่าง ยังอยู่ในยังต้องเรียกว่าเป็นประเทศที่มีรายได้ระดับปานกลาง
อ่า
นะคะ บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยติดกับดักรายได้ปานกลางนะคะ
อ่า
หมายความว่าอะไร วันนี้เนี่ยเรารายได้ปานกลาง แต่เราอายุเยอะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อวัยของคนที่กำลังทำงาน
อ่า
กำลังสร้างรายได้ กำลังสร้างการเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยจะน้อย หรือว่าจะแบบไปไม่ทันละของคนที่อายุเยอะนะคะ
อืม
ในบริบทของประเทศเนี่ยก็คงมีความลำบากเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าเราจะเตรียมเรื่องสวัสดิการการดูแลผู้สูงวัยอย่างไร
อ่า
อายุเยอะมากับการดูแลที่ต้องมากขึ้น
อืม
เรื่องสุขภาพ เรื่องของไม่มีรายได้ของตัวเองใช่ไหมคะ เบี้ยเลี้ยงอะไรต่ออะไรต่างๆนานาขณะเดียวกันเนี่ยพอมองลงมาในระดับบุคคลนะคะ
อืม
ทำสำรวจกันมาค่ะ เจ็ จ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะของผู้สูงวัยขณะนี้เนี่ยยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมนี่อาจจะเป็นที่ว่าการวางแผนทางการเงินเนี่ยยังไปไม่ถึงจุดที่ต้องการ
อ๋อ ครับ
ในยามที่เกษียณ
อืม
หรือบางคนยังไม่ได้เตรียมตัวเลยด้วยซ้ำนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยกับดักของของรายได้ปานกลางคำว่าแก่ก่อนแล้วค่อยรวยในบริบทของประเทศ คนไทยสูงวัยเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ในขณะที่รายได้ส่วนใหญ่ยังอยู่ในระดับประเทศที่เป็นรายได้ปานกลาง ในระดับบุคคลอายุเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าความพร้อมเรื่องของการเตรียมความพร้อมเรื่องการเงินเนี่ยยังไม่พร้อมเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สูงมากนะคะคุณวิทย์
โอ้ครับ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของคนที่อายุเยอะโดยมากจะตอนนี้เนาะคนไทยแต่งงานน้อยลงนะคะ มีลูกน้อยลงนะคะ
อืม
อยู่คนเดียวหรือว่าอยู่กันเอง หมายความว่าการดูแลเนี่ยไปข้างหน้าอาจจะต้องพึ่งพิงรัฐ หรือว่าส่วนกลางยิ่งมากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะทำให้คำว่าตอนนี้เนี่ยแก่ก่อนรวยเนี่ยฟังดูแล้วอาจจะขำๆแต่เป็นเรื่องบริบททางสังคมที่น่ากลัวทีเดียวนะคะว่าแล้วเราจะอยู่กันไปข้างหน้าอย่างไร
อืม อืม ครับ
ในวันที่อายุเยอะ ความต้องการการดูแลมากขึ้น ความต้องการการใช้เงินมากขึ้น รายได้ค่อยๆหายไป แต่เราไม่พร้อมที่จะก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างเต็มรูปแบบแล้วไปข้างหน้าเนี่ย
อืม
super age ด้วยไม่ใช่ age เฉยๆแล้ว
ครับ
ค่ะอืม
นะครับตรงนี้เนี่ยเมื่อสักครู่พี่ปอบอกว่าคนไทยส่วนหนึ่งเลยคือเยอะมาก
ค่ะอืม
เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่มีความพร้อมเดี๋ยวคงจะมาคุยกันเรื่องของความรู้เท่าทันเรื่องการวางแผนทางการเงิน
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งแนวป้องกันก็คือเรื่องของตัวประกันที่กลับมาถามนี่นะครับพี่ในฐานะที่ไทยพาณิชย์เองเป็นผู้นำของกลุ่ม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
Bank Assurance กล่าวคือการที่ซื้อประกันเนี่ยผ่านเคาน์เตอร์ของธนาคารนะครับ
อืม อืม
เรามองตรงนี้เรามองว่าในเมื่อมันมี gap ครับมันมีช่องว่างที่เราน่าสามารถเติมเต็มเข้าไปได้
อืม อืม
เรื่องของการปิด gap จากมุมมองของผู้ที่เป็นผู้นำตลาดนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับพี่
ค่ะ อืม คือในฐานะที่เราเป็นสถาบันการเงินนะคะ
อืม
เราให้ความสำคัญเรื่องนี้ วันนี้เนี่ยเราพูดกันเยอะมากๆเรื่อง sustainability
อืม
มันไม่ได้หมายถึงแค่ในมุมของโลกใบนี้เท่านั้นนะคะ
อืม
หรือว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อม sustainability เนี่ยมันยังเป็นเรื่องของการวางแผนทางการเงิน ให้คนไทยเนี่ยอยู่ข้างไปข้างหน้าได้ใช้ชีวิตได้อย่างยั่งยืน เพราะว่าเราต้องดูแลตัวเองได้
อ่า
เราต้องดูแลกันได้ เด็กๆรุ่นใหม่ๆที่เติบโตขึ้นมา เขาจะต้องสามารถที่จะดูแลตัวเองแล้วพาประเทศไปข้างหน้าได้
อืม
ถ้าภาระเขาเยอะมากๆเนี่ยเขาจะทำสิ่งเหล่านี้ลำบาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองในมุมของ sustainability ในเรื่องของ financial หรือว่าในเรื่องของทางการเงินด้วย
อ๋อ
ความเป็นสถาบันการเงินของเรา เราอยากจะปลูกฝังให้คนไทยเริ่มวางแผนทางการเงินค่ะ
อืม
แล้วเลี่ยงไม่ได้เลย วันนี้เลี่ยงไม่ได้คือ คือเรายังอยู่ในในเมื่อกี้คุยกันเนาะ
อืม
สังคมที่มีรายได้ปานกลาง
อืม
หมายความว่าทำยังไงนะ ต้องวางแผนยิ่งหนักเลย เพราะเจออะไรขึ้นมาเนี่ยล้มแล้วจะลุกลำบากละ
อ่า ครับ
พอล้มแล้วเนี่ยมันต้องใช้เงินอะมันต้องดูแลตัวเอง มันต้องสมมุติว่าเราเป็นอะไรขึ้นไปสักอย่างหนึ่ง
แล้วแล้วแล้วปัจจุบันค่าพยาบาลก็สูงมากอีกนะพี่
พาตัวเองขึ้นมาใช่ ล้มแล้วต้องลุกให้ได้
อืม
จะลุกนี่จะวางแผนกันอย่างไร
ครับ
เงินเป็นสิ่งสำคัญอาจจะบอกว่า
อืม
เอ้ย มีเงินมีทองเท่าไหร่ถึงจะพออย่างน้อยๆ
อืม
พอให้ดูแลตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่มองในมุมว่าเราเป็นสถาบันการเงิน เราอยากเห็นสังคมไทยเติบโตอย่างยั่งยืน เราอยากเห็น sustainability ในเรื่องของการวางแผนทางการเงิน
อืม
ผลิตภัณฑ์ทางการเงินวันนี้เนี่ยก็ไม่ใช่แค่ฝากถอนขอยืมแล้วถูกไหมคะอืมในวันที่หนี้สินครัวเรือนก็มากด้วย
ฮะ ครับ อืม
เราต้องวางแผนทางการเงินทำให้คนไทยเข้าใจว่าการวางแผนทางการเงินเริ่มจากอะไร
อืม
ค่ะ เริ่มจากอะไร เริ่มจากแน่นอนมีใช้ต้องมีเก็บ
อ่ะโอเค
เพราะว่าอนาคตไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น
ครับ
การเก็บเนี่ยสำหรับคนที่มีรายได้ปานกลาง มีรายได้ประมาณนึง หรือกระทั่งคนมีรายได้เยอะเนี่ย เก็บยังไงถึงจะพอนะ
ครับ
แล้วเก็บที่ไหนดี
อา
ค่ะ เพราะวันนี้เนี่ยการเก็บเนี่ยมีหลายรูปแบบนะคะ ก็ที่เหมาะสมกับสถานะทางการเงินของเราด้วย เหมาะสมกับวัยของเราด้วย เหมาะสมกับบริบทของเราในเรื่องของครอบครัวด้วยนะคะ เราอาจจะเก็บในเรื่องของการออม ในเรื่องของการลงทุน แต่สิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ การเก็บผลิตภัณฑ์ทางการเงินเดียวเท่านั้นนะคะที่
อืม
เราเริ่มเก็บเนี่ยทุนประกันหรือว่าความคุ้มครองที่เราได้เนี่ยจะเยอะกว่าเงินที่เราเก็บไว้
อืม
เป็นหลายๆเท่านะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องวางแผนทางการเงิน ผลิตภัณฑ์ประกัน ประกันชีวิต ประกันวินาศภัย ประกันโรคร้ายแรง ประกันสุขภาพ เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ช่วยให้เราวางแผนทางการเงินได้ ย้อนกลับมาสู่บริบทของไทยพาณิชย์นะคะ
อืม
ในฐานะที่เป็นสถาบันการเงินที่วันนี้เนี่ยเราเป็นเจ้าตลาด เราเป็นที่หนึ่งในเรื่องของธุรกิจประกันผ่านธนาคารนะคะ
อืม
เราก็อยากเห็นคนไทยมีประกัน เราอยากเห็นคนไทยวางแผนทางการเงิน เพราะฉะนั้นในมุมของเราเนี่ยเราเอาลูกค้าตั้งหลัก อย่างที่เล่าสักครู่นี้นะคะว่าสามารถทำได้หลายระบบหลายแบบ แล้วก็หลายทุนประกัน เก็บออมในสัดส่วนที่เหมาะสมกับเรา
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เอาลูกค้าตั้งหลัก
อืม
ถ้าเป็นลูกค้ากลุ่ม Wealth ผลิตภัณฑ์ทางการเงิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของประกันแบบไหนนะที่เหมาะกับลูกค้าในกลุ่ม Wealth
อืม
แบบไหนนะที่เหมาะกับในลูกค้าในกลุ่มของที่เป็น Mass นะคะ หรือว่าชนชั้นกลางใหญ่ๆทั่วไปของประเทศเรา และแบบไหนนะที่เหมาะสมกับผู้ที่เตรียมความพร้อมในการเกษียณ ผู้ที่เกษียณแล้วนะคะ
อืม
หรือว่าผู้ที่เตรียมความพร้อมจะสร้างฐานะสร้างครอบครัวนะคะ วันนี้เนี่ย Data ข้อมูลเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทมาก ทำให้เราสามารถวางแผนเรื่องของการแนะนำผลิตภัณฑ์ทางการเงิน รวมถึงเรื่องของประกันให้เหมาะสมกับลูกค้าของเราเนี่ยได้อย่างเป็นระบบนะคะ เพราะฉะนั้นในความเป็นเรา
อืม
ในความที่เราให้ความสำคัญเรื่องสำคัญเรื่องของการวางแผนทางการเงิน ในวันที่เราอยากให้ลูกค้า ได้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับเขาจริงๆ เราใช้เทคโนโลยี เราใช้ Data เข้ามาร่วมกับการวางแผน ขณะเดียวกันทำงานกับ
อืม
partner ของเราในส่วนของประกันชีวิตเป็น
ครับ
FWD
อืม
ในส่วนของประกันวินาศภัย เรามี partner ที่หลากหลายนะคะที่
อืม
จะเข้ามาช่วยกันให้ความคุ้มครองลูกค้าของเรา เพราะฉะนั้นการวางแผนของเราส่วนของผลิตภัณฑ์ ส่วนของการทำงานกับ partner ในเรื่องของการบริการ แล้วก็ส่วนของช่องทางจัดจำหน่ายนะคะ ให้แน่ใจว่าเราให้คำแนะนำที่ดีกับลูกค้า ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็ในระดับค่าเบี้ยประกันที่เหมาะสมกับลูกค้าเช่นกัน โดยมีช่องทางจัดจำหน่ายที่หลากหลาย
อืม
จะออนไลน์ จะออฟไลน์ จะเจอคน จะไม่เจอคน จะทางโทรศัพท์ หรือว่าจะทางดิจิตอลแพลตฟอร์มก็ได้ อันนี้ก็เป็น โอเวอร์วิว ของการเตรียมความพร้อม ในฐานะที่เราให้ความสำคัญกับการวางแผนทางการเงิน กับการแนะนำเรื่องของประกันให้กับลูกค้าของเราค่ะคุณวิทย์
ครับพี่ปอผมว่าสำคัญมากๆเลยนะไทยพาณิชย์เนี่ยมีองคาพยพครบถ้วนละแต่ทีนี้คนที่วางแผนทางการเงินหลายคนบอกแบบนี้อายุตัวเองยังอายุยังน้อยอยู่มาลงมะเร็งอะไรไม่เกี่ยวกับผมหรอกชีวิตผมไม่มีความไม่แน่นอนชีวิตผมกำลังขึ้นตลอดเลย
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อืม อืม
คำว่าความรู้เท่าทันทางการเงิน
อืม
การที่คนสักคนหนึ่งควรจะมาเริ่มต้นสนใจการวางแผนทางการเงิน รอเกษียณก่อนไหมพี่หรือควรจะเป็นวัยไหนยังไงฮะ
โอ้ ถ้ารอเกษียณนี้อาจจะช้าไปละ
ช้าไปแล้วอะ
บริบทเดี๋ยวพี่
ครับ
ค่อยๆเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะ
อืม
ตรงไหนนะที่ที่เราควรจะเตรียมความพร้อมแล้วนะคะ
อืมอืม
เอาเข้าจริงๆเนี่ยประกันเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดี คือเหมาะสมกับคนทุกเพศทุกวัยกันเลยทีเดียว เพียงแต่ว่าผลิตภัณฑ์แบบไหนนะ
อ่า
แล้วค่าเบี้ยเท่าไหร่นะที่เหมาะสมกับเรา
อ่า ครับ
สำหรับน้องๆนะคะที่วันนี้เนี่ยเรียนหนังสือจบแล้วเริ่มเริ่มทำงานละ
อืม
ชื่อเรียกเก๋ๆว่าเป็น first jobber ใช่ไหมคะ
อ่า
เพราะว่า ตอนนี้เป็นตอนที่ค่าเบี้ยประกันยังต่ำอยู่
อ๋อ
สุขภาพแข็งแรงนะคะเพราะฉะนั้นเราเริ่มแบ่งรายได้ของเราบางส่วน เราแน่นอนเราเก็บไว้ใช้จ่าย เราฝากแบงก์อ่าใช้คำง่ายๆ เราฝากแบงก์
ครับ
เรามีเอ่อเราได้ดอกเบี้ยบ้างนะคะ เป็นเงินหมุนเวียนใช้จ่ายง่าย
อืม
แต่บางส่วนเริ่มเก็บออมในระยะยาวค่ะ
อืม
ยังไม่ต้องเยอะ พร้อมเท่าไหร่เก็บเท่านั้นนะคะ เลือกทุนประกันที่เหมาะสม เบี้ยประกันที่เหมาะสม
อืม
ค่าเบี้ยยังต่ำ
ครับ
สุขภาพแข็งแรงทำประกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มเก็บเริ่มออมนะคะ แล้วถ้าบางคนนะคะมีประวัติคุณพ่อคุณแม่หรือว่าญาติพี่น้องเรานะคะ ครอบครัวของเรามีประวัติเรื่องของมะเร็งเรื่องของโรคร้ายแรง
อืม
เริ่มทำความคุ้มครองเรื่องพวกนี้เข้าไป เพราะฉะนั้น step แรกค่ะ ยังไม่ต้องเน้นการออมเยอะนะคะพี่ถ้าจะให้แนะนำเนี่ยก็จะแนะนำว่ากึ่งกึ่งคือมีทั้งเรื่องของความคุ้มครอง
อืม ครับ
มีทั้งเรื่องของการออม ยังไม่ต้องทำทุนเยอะนะคะ แต่เริ่มเข้าสู่วงจรของการออม
ครับ
จากนั้นพอเราเริ่มมีครอบครัวมีรายได้สูงขึ้นนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเราก็เริ่มที่จะมีทุนประกันสูงขึ้นละ
อืม
ตอนนี้ยิ่งน่ากังวลใจเพิ่มขึ้นมาเนาะ บางคนอาจจะเริ่มมีลูก อาจจะเริ่มมีบ้านมีรถนะคะ มีเรื่องของภาระหนี้สินเข้ามา
อืม
บางคนน้องๆรุ่นใหม่ๆอยากทำธุรกิจของตัวเอง ทำงานไปสักพักอายุ สามสิบ กว่าอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง
ฮะ
กู้เงินมาลงทุนทำธุรกิจนะคะ ซึ่งซึ่งก็เป็นเรื่องดีนะคะช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย
อืม
ขณะเดียวกันภาระพวกนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นมาเราล้มไม่ได้ เพราะกำลังเรากำลังอยู่ในช่วงตั้งหลักเนาะ
อืม
เราอยากจะไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เริ่มเพิ่มของส่วนของความคุ้มครองให้มากขึ้นอีกสักนิด
โอ้
เริ่มมีเรื่องประกันสุขภาพไว้ดูแลตัวเองอีกสักหน่อยนะคะ
โหอายุเริ่มเยอะเรื่องสุขภาพสำคัญแล้วนะฮะ
ทุกวันนี้ ใช่ใช่การเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลอาจจะทำให้เราขาดรายได้ด้วยถ้าเราดูแลธุรกิจตัวเอง
อืม
ค่าชดเชยเวลานอนโรงพยาบาลจะช่วยให้เราไปข้างหน้าและยังมีรายได้นะคะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นแบบประกันที่เอ้ยเริ่มขยับขึ้นมาละ
อืม
ถัดมาเริ่มวางแผนเกษียณไปสักหน่อยเริ่มวางแผนเกษียณรายได้มากขึ้นละ
อืม
เริ่มเก็บออมเพื่อการเกษียณนะคะ เริ่มเตรียมความพร้อมเพื่อการเกษียณ เพราะว่าเดี๋ยวเราอายุเยอะเนี่ย เอ้ยเราอาจจะไม่สบายเราอาจจะเป็นอะไรถึงตอนนั้นอยากทำประกันก็ทำไม่ได้
อ๋อ
เบี้ยประกันก็จะเริ่มสูงขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละช่วงอายุนะคะ ยังไม่ต้องกังวลใจค่ะว่า เอ้ยทำตอนนี้จะดีหรอ จะเสียค่าเบี้ยฟรีหรือเปล่านะคะ
อืม
ทำตอนอายุน้อย เบี้ยน้อย สุขภาพไม่ต้องเป็นห่วง
อืม
เก็บออมทีละน้อย
อืม
ไปข้างหน้าเนี่ยจะช่วยให้เรามั่นใจ มีความพร้อม มีเรื่องของประกันที่คุ้มครองเราระยะยาวๆน้องอายุน้อยๆ อายุ ยี่สิบ กว่า สามสิบ กว่า ทำประกันตัวตลอดชีพ อาจจะบอกว่า เอ้ยพี่ กว่าจะอายุ แปดสิบเก้าสิบอีกนาน
อืม
นี่แหละค่ะ ถึงยิ่งดี พอยิ่งทำตอนนี้เนี่ย โอกาสที่เราจะได้เงินคืน ได้ความคุ้มครองสูง ในวันที่อายุยังน้อยเนี่ย
อืม
ทำได้แล้วก็ ก็ ก็เป็นส่วนที่ดี เสริมให้ชีวิตเราไปข้างหน้าอย่างมั่นคงค่ะ เบ็ดเสร็จเลยบอกว่าอย่ารออายุเยอะเพราะถึงวันนั้นอยากทำอาจจะทำไม่ได้
อืมอืมอืม
เบี้ยก็สูงด้วย ค่อยๆเก็บไปซะดีกว่าค่ะ
ครับเหมือนปัจจัยสำคัญส่วนหนึ่งของการวางแผนทางการเงินคือเรื่องเวลานะฮะแต่หลายคนอาจจะละเลยมันไป
ค่ะ อืม
รอมีเงินก่อนใส่เข้าไปแต่ถ้าเกิดว่าเพิ่มตัวแปรเวลาให้นาน
อืม อืม ค่ะ
พูดง่ายคือยิ่งอยู่นานก็ยิ่งสามารถสร้างมูลค่าเพิ่ม
อืมค่ะ
อยากให้พี่ปอเล่าถึงตัวปัจจัยเวลาว่ามันมีความสำคัญยังไงต่อการวางแผนทางการเงินระยะยาวเพื่อที่ยิ่งอยู่นานยิ่งมีความคุ้มค่ามากขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ แหม พูดแล้วทำให้พี่นึกถึงแคมเปญ ห้า ปีของพี่ตอนนี้เลยนะคะ
อ่า
ในขณะที่วันนี้พอเรามามองบริบทของการต้องเก็บเงิน
อืม
ต้องมีเงินใช้ในระยะยาว ยิ่งอยู่นานต้องยิ่งพิเศษ มีเงินคืนออกมาเรื่อยๆ มีเงินใช้เรื่อยๆ ทำให้เรามองว่า เอ๊ะ แบบประกันแบบไหนนะที่จะเหมาะสมนะคะ
อ่า
กับเงื่อนของระยะเวลา คือชำระเบี้ยไม่ต้องนานมาก เพราะว่าคนไทยเนี่ยอยากจะชำระเบี้ยเร็วๆนะคะไม่อยากให้เป็นภาระต่อไปนานๆเนาะ
อืมอืม
อยากจะเก็บเงินไม่ระยะไม่ยาวมากนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทำยังไงให้มีความคุ้มครองระยะยาวนะคะ เพื่อว่าการเก็บเงินครั้งนี้ของเขาในวัยนี้ สมมุติว่าเริ่มสักวัย ยี่สิบ ปลายๆ สามสิบ ต้นๆกันแบบนี้นะคะ สามารถจะให้ความคุ้มครองเขาไปได้นาน คือทำทีนึงเนี่ย ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงว่า เอ้ย เดี๋ยวอีก สิบ ปี สิบห้า ปีต้องมาทำใหม่อีกละ
อืมอืมอืม
นะคะ ต้องมาดูแลตัวเองใหม่อีกละ วันนั้นถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาก่อนทำไม่ได้ละนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบริบทของมุมของเวลาเรื่องของเงื่อนเวลาเนี่ยเริ่มทำปั๊บทำทิ้งไว้แบบนานๆสักหนึ่งกรมธรรม์นะคะ
อ่า อ่าครับ
ทำไว้นานๆไปจนถึงสักอายุ เจ็ดสิบ แปดสิบห้า คราวนี้มองอีกมุมหนึ่งวันนี้ชายไทยอายุประมาณเฉลี่ย เจ็ดสิบเก้า ผู้หญิงไทยอายุเฉลี่ยเกิน
อือฮึ
แปดสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำสัก
อ๋อ
แปดสิบแปดสิบ
ครับ
กว่านะคะ
อืมอืมอืม
ไปข้างหน้ามันอาจจะยาวกว่านี้อีกนะคะเราอาจจะอยู่ได้นานกว่านี้อีก
ครับ
เพราะฉะนั้นมีสักกรมธรรม์หนึ่งเราก็มองว่า เอ้ย เก็บเงินไม่ต้องใช้ระยะเวลานาน
อ่า
แต่ดูแลตัวเองยาวๆไปเลย ไม่ต้องเป็นห่วง
อืม
ถึงวันหนึ่งอยากทำเพิ่มก็ทำเพิ่มได้
ครับ
ถึงวันหนึ่งทำเพิ่มไม่ได้ เอ้ย ไอ้กรมธรรม์ที่ซื้อไว้ระยะยาวยังอยู่ตรงนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเลยมองว่าการออมระยะยาวเพื่อให้มีเงินใช้ไปตลอดในวันที่เราอายุยืนเป็นเรื่องสำคัญ
โอ้โฮ ครับ
พี่เลยมองเรื่องของเวลาแบบนี้ค่ะ
อืม
วันนี้ถ้าจะแนะนำนะคะ ในมุมของเรากับกับสิ่งที่เราทำขึ้นมาเนี่ย เราก็มองมุมนี้นะคะ เรื่องของให้ลูกค้าเนี่ยสามารถมีกรมธรรม์หนึ่ง กรมธรรม์พื้นฐาน ระยะยาวดูแลไปชั่วชีวิต ชำระเบี้ยไม่นานเดี๋ยววันหนึ่งอยากชำระเบี้ยเพิ่มอยากทำอะไรเพิ่ม
อืม
เอ้ย กรมธรรม์อันนี้ชำระเบี้ยครบละ
อืม
ไปทำอันอื่นต่อได้นะคะ อันนี้ก็เป็นระยะเวลาที่ที่อยากให้ให้ให้คนไทยวาง ก็คือวางแผนระยะยาวๆไปเลย สักสัก
อืม
สักล็อตหนึ่งนะคะ สักแบบหนึ่งนะคะ สักการออมหนึ่งนะคะ ชำระเบี้ยไม่ต้องนานมาก มีเงินคืนให้กับเราเรื่อยๆไปแบบนี้ อยากจะให้ อยากให้มองเรื่องของการวางแผนแบบนี้ค่ะ
ครับโอ้โฮสำคัญมากเพราะว่าพอพี่ปอบอกว่าตอนนี้ life expectancy อายุของเรายืนขึ้นผู้ชายเฉลี่ย
อืม
เจ็ดสิบเก้า ผู้หญิงเกิน
อืม
แปดสิบ
อืม
มีชีวิตยาวขึ้น health expand ก็ต้องยาวด้วยสำคัญมากๆ
อืม
wealth ก็ต้อง
ค่ะ
wealth span ก็ต้องยาวไปด้วยก็อยู่ที่การวางแผนของเราแล้วอย่างที่พี่ปอพูดผมถามงี้มาสักครู่พี่ปอบอกว่าทั้งเราเองเนี่ย
อืม ค่ะ
Bank Insurance แต่เรามี
ค่ะ
partner เช่นกรณีชีวิตก็คือ
ค่ะ
FWD ถ้าผมจำไม่ผิดร่วมกันทำงานมา
ค่ะ
ห้า ปีแล้ว
ห้าปีแล้ว
อยากให้พี่พูดถึงว่าที่ผ่านมาเราทำอะไรและในในครั้งในวาระที่ครบ ห้า ปีแล้วเนี่ย
ค่ะ
เรามีผลิตภัณฑ์หรือเรามีอะไรที่คิดว่าน่าจะสามารถมาตอบโจทย์สังคมไทยให้ได้มากขึ้นครับ
เริ่มผลิตภัณฑ์ก่อนนะคะ
อืม
ในมุมของผลิตภัณฑ์นะคะ เราก็ สอดคล้องกับแคมเปญของเรานะคะ คุณวิทย์ยิ่งอยู่นานยิ่งพิเศษนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เตรียมผลิตภัณฑ์เอาไว้ให้กับลูกค้าเลือกเป็นซีรีส์กันเลยทีเดียวนะคะ
อ่า อืม
ซีรีส์ เจ็ดแปดเก้า นะคะ
ครับ
ก็เป็นซีรีส์ที่ลูกค้าเลือกได้ จะชำระเบี้ย เจ็ด ปี แปด ปีหรือว่า เก้า ปีนะคะเราไม่อยากจะให้ลูกค้ารู้สึกเป็นภาระนานๆนะคะก็ชำระเบี้ยไม่ต้องยาวนะคะเท่าที่เท่าที่ทำกันไหวนะคะแล้วก็พอเลือกแล้วเนี่ยถ้าเป็นแบบ เจ็ด ปี ให้ความคุ้มครองถึงอายุ เจ็ดสิบเจ็ด
อืม
ถ้าเป็นแบบ แปด ปีนะคะให้ความคุ้มครองถึงอายุ แปดสิบห้า
อืม
และถ้าเป็นแบบ เก้า ปีนะคะก็ให้ความคุ้มครองถึงอายุ เก้าสิบ
โอ
นะคะ
้
ก็มีให้ลูกค้าเลือกนะคะหลายหลายแบบนะคะนอกเหนือจากประกันอื่นๆที่เรามีอยู่แล้วนะคะความพิเศษนะคะคือทั้ง
อืมอืม
สาม แบบนี้ลูกค้าจะได้เงินคืนนะคะทุกปีนะคะเริ่มตั้งแต่
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันต่อปีนะคะไปจนถึง
อืม
สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันต่อปีไปจนถึงอายุที่เลือกไว้เลยนะคะจะ เจ็ดสิบเจ็ด แปดสิบห้า หรือว่า เก้าสิบ กว่าปีนะคะที่เลือกไว้เนี่ยก็จะได้รับเงินคืนทุกปีนะคะคิดว่าเหมาะสมกับการวางแผนตอนนี้นะคะถ้าเราอายุ สามสิบ กว่านะคะขณะนี้เราทำประกันเลือกแบบสักชำระเบี้ยสัก แปด ปีแล้วกันนะคะกำลังดีนะคะได้รับความคุ้มครองไปจนถึงอายุ แปดสิบห้า นะคะ
อืม
ระหว่างทางได้เงินคืนทุกปีเลยนะคะสิบ
อืม
กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะพออายุ แปดสิบห้า ปั๊บนะคะตอนนั้นเนี่ยด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ด้วยอะไรต่ออะไรเรายังมีชีวิตอยู่ตอบโจทย์ในเรื่องของการและชำระเบี้ยไม่นานนะคะชำระเบี้ยไม่นานคุ้มครองยาวไปเลย
อืม ครับ อืม
ชำระเบี้ยจบ เจ็ด ปี แปด ปี เก้า ปี แต่เรารู้ว่าเรามีหนึ่งกรมธรรม์ที่อยู่กับเราไปจนถึง แปดสิบ เก้าสิบ ปีระหว่างทางมีเงินคืนทุกปี ถ้าไม่ยังไม่อยากได้เงินคืนนะคะเก็บสตางค์ไว้ในกรมธรรม์นะคะเงินก้อนนี้ก็จะไปเพิ่มพูนมูลค่าของกรมธรรม์ของเรากรมธรรม์อันนี้นะคะเปิดขายไปไม่นานเลยนะคะตัว แปดสิบห้าทับแปด เนี่ยแต่เหมาะสมมากๆหลายคนนะคะทำให้กับลูกค่ะคุณวิทย์
อืมอืม
เมื่อครู่นี้คุยกันเรื่องของเงื่อนเวลา
ครับ
คือน้องที่อายุน้อยๆนะคะอายุไม่ถึง ยี่สิบ ปีเนี่ยบางคนเนี่ยเด็กอายุขวบสองขวบเนี่ยคุณพ่อคุณแม่อยากมีประกันให้ละนะคะทำความคุ้มครองให้เพราะถือเป็นการวางแผนทางการเงินด้วยนะคะชำระเบี้ยแค่
อืม
แปด ปีเบี้ยไม่เยอะเลยนะคะครบ
อืม
แปด ปีปั๊บน้องเนี่ยจะมีความคุ้มครองอันเนี้ยไปจนถึงอายุ แปดสิบห้า
ครับ
แล้วมีเงินคืนออกให้น้องทุกปีวันไหนนะคะที่จำเป็นต้องใช้เงินขึ้นมาน้องมีมูลค่าเงินสดในกรมธรรม์เอาออกมาใช้ได้ด้วยนะคะอายุ
อืม
ยี่สิบ จะไปเรียนเมืองนอกแล้วเอ้ยเอาตังออกมาใช้
อ่าโอเค
อยู่ๆต่อไปอีกอายุ สามสิบ กว่าทำงานไปสักพักน้องอยากเปิดธุรกิจของตัวเองเออมีตังก้อนนี้อยู่นะคะถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะน้องอยู่ไปจนถึง
อืม อืม
แปดสิบห้า คุณพ่อคุณแม่รู้ว่าเขามีเงินที่ได้จากกรมธรรม์เนี้ยทุกปี สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะได้จากทุนประกันคือคืออันเนี้ยตอนเนี้ยหลายๆคนเริ่มใช้อันเนี้ยนะคะเป็นการวางแผนให้กับลูกน้อยหรือว่าน้องที่ยังอายุน้อยอยู่นะคะ
ครับ อืม ครับ
ทำกรมธรรม์เดียววางแผนให้ลูกทั้งชีวิตเลยนะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสิทธิพิเศษค่ะ
โอ้โฮ นะครับ ครับผมเชื่อว่าหลายคนที่ชมอยู่ตอนนี้จะบอกว่าเราอายุนิดเดียวเองไม่เห็นต้องคุยไปถึงเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบแต่จริงๆนะครับคนไทยอย่างที่พี่ว่า อายุยืนขึ้นนะครับ
อืม
และชีวิตที่ดีไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญนะครับ แต่เกิดขึ้นจากการวางแผนยิ่งเร็วยิ่งดีนะครับท้ายที่สุดนี้ผมถามอย่างนี้พี่ปอในฐานะที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
SCB เองก็ถือว่าเป็นผู้นำในกลุ่ม Bank Insurance แน่นอนทำอะไร เรามีเป้าหมาย เป้าหมาย แล้วก็เป้าหมาย ถ้าเราเติบโตก็มีความหมายว่าชีวิตของคนที่เป็นลูกค้าเรา ก็เติบโตและก็มั่นคงไปด้วย
อืม
อยากให้พี่เล่าถึงเป้าหมายของเราครับของกลุ่มธุรกิจประกันว่าเราต้องการจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรบ้างครับพี่
ค่ะ กลุ่มธุรกิจประกันของเรานะคะอย่างที่พี่พูดสักครู่นี้นะคะเราเป็นส่วนหนึ่งของสถาบันการเงินอย่างไทยพาณิชย์ซึ่งให้ความสำคัญเรื่องของ
อืมอืม
sustainability นะคะเรื่องของการอยากให้คนไทยเนี่ยมีการวางแผนทางการเงินที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายของธุรกิจประกันเองนะคะก็ไปในทิศทางเดียวกันนะคะเราอยากเห็นคนไทยวางแผนทางการเงินอยากเห็นประเทศไทยเติบโตอย่างยั่งยืนนะคะทำให้มุมมองของเราอยากเห็นคนไทยมีประกัน
อืมอืม
ชีวิตที่ดีเนี่ยคือชีวิตที่มีประกันค่ะเพราะว่าไม่มีอะไรไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรานะคะเราดูแลตัวเองได้เราไม่เป็นภาระของภาครัฐเราไม่เป็นภาระของลูกหลานเรานะคะเราภูมิใจที่เราสามารถดูแลตัวเองเราวางแผนทางการเงินได้ดีเราพร้อมที่จะรับกับความเสี่ยงที่จะเข้ามาในชีวิตเป้าหมายของธุรกิจประกันแน่นอนทางธุรกิจเราก็อยากเป็นที่หนึ่งแบบนี้นะคะเราก็อยากจะดูแลลูกค้าของเราให้ได้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปแต่ขณะเดียวกันสิ่งที่สำคัญกว่าเราอยากเห็นคนไทยวางแผนทางการเงินมีประกันรองรับเขาในวันที่เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันถือว่าเราได้ทำหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นสถาบันการเงินของประเทศเราไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องมาทำประกันมีเบี้ยประกันเยอะๆ
อืม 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 อืม
แต่อยากให้คนไทยมีประกันที่เหมาะสมกับตัวเองในอัตราเบี้ยประกันที่ที่เราคิดว่าเฮ้ยเราเก็บได้เราออมได้นะคะเมื่อมีอะไรเกิดขึ้นเขามีความคุ้มครองเขาดูแลตัวเองได้คนข้างหลังสามารถอยู่ได้
พี่ปอครับเราคุยมาพักหนึ่งละหลายหลายคนเองก็อาจจะบอกว่าเราอยากจะเสริมสร้างความมั่นคงให้ดีขึ้นหลายคนบอกว่าอยากจะเริ่มต้นแล้วเริ่มต้นไงดีครับพี่
ค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจนะคะตอนนี้นะคะก็สามารถจะติดต่อ
อืม
อาร์ เอ็ม ของท่านได้นะคะท่านที่มี อาร์ เอ็ม ดูแลอยู่แล้วนะคะทุกท่านเจ้าหน้าที่ของเราพร้อมนะคะเราก็ยินดีให้บริการนะคะหรือว่านะคะจะสามารถไปที่สาขาของไทยพาณิชย์นะคะได้ทุกที่เลยนะคะก็ยินดีแล้วก็มีความพร้อมที่จะบริการทุกท่านเช่นกันค่ะหรือถ้าสนใจนะคะตอนนี้เนี่ยเราก็มีน้องๆนะคะทีม Teleservice นะคะที่โทรไปให้บริการเช่นกันนะคะก็ก็ลองคุยกับน้องๆดูนะคะว่าจะให้คำแนะนำนะคะหรือว่ามีคำสอบถามเพิ่มเติมอะไรได้อย่างไรนะคะหรือกระทั่งว่านะคะถ้าตอนนี้เอ๊ะแค่อยากเห็นก่อนนะคะว่ามีประกันอะไรบ้างนะคะก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของไทยพาณิชย์นะคะหรือว่าหรือจะเข้าไปดูบนแพลตฟอร์มของ SCB Easy นะคะในส่วนของประกันนะคะข้างในนั้นเนี่ยก็มีแบบประกันให้เลือกหลากหลายเช่นกันค่ะแต่ที่สำคัญนะคะช่วงนี้นะคะพิเศษสุดๆอยู่แล้วนะคะกับการฉลอง
อืม
ห้า ปีนะคะความสัมพันธ์กับ FWD นะคะก็ เป็นช่วงที่มีสิทธิพิเศษมากมายนะคะ ถ้าคิดจะทำประกันกันอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็พิเศษที่สุดแล้วนะคะ เชิญได้เลยค่ะที่ไทยพาณิชย์ทุกสาขาค่ะ
ผมฟังแล้วชัดเจนมากนะครับก็คือว่าชีวิตที่มั่นคงของคนไทยไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญนะครับแต่เกิดจากการวางแผนทางการเงินที่ดี ยิ่งเร็วยิ่งดีและสำคัญมากๆในโลกยุคนี้ครับมีเครื่องมือมีกรมธรรม์มีแนวความคิดใหม่ๆในการที่จะเสริมความมั่นคงให้ยาวนานมากขึ้นด้วยวันนี้ขอบคุณพี่ปอมากนะครับมาพูดคุยเราในประเด็นนี้ขอบพระคุณมากครับพี่
อืม ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ